โอ้ <laughs> โอ้เอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตเด็ด ของการเทียบเทรลเลอร์ของเจ้า SANY ร้อยสามห้าซีครับ ออกมาเลยก็ลองเทรลเลอร์เลยครับ เอาเป่า มือใหม่ครับค่อนข้างที่จะ ใหม่เลยทีเดียวนะครับใหม่จริงๆนะครับ เออ ឡើងទៅบ่ เอาเดี๋ยวเรามาดูครับการขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรก โอ้เสียง เสียงของไมค์ครับนะ เอายกแล้วครับยกแล้ว โอ้ยกล้อหน้าแล้วครับร็อกกี้ น้ำหนักนี่ก็ สิบสามตันครึ่งครับนะ มาดูการขึ้นครั้งแรกครับ ขึ้นแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวดูช่วงล้อก่อนครับนะ เพราะว่ารถใหม่นี่ยังไม่ เข้าใจในเรื่องของ กะระยะของล้อนะครับนะ เอาครับผม โอ้โอ้ มาเลยมาเลย โอ้ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ไทยเลยเว้ย โอ้สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
ยกกองยารถเจ้า โอ้ยอย่าลงเลยมั้ง
ไอ้ผัดมาเนี่ย
อ๋อใครเรียก
คือครั้งแรกครับ ของทีมงานสธนกรนะครับ เอาละ เรียบร้อยครับ โอ้ครั้งแรกครับ
เนี่ยราละเนี่ยรามือแต่จะพบจังละเมื่อมันเด้งเดิน
เออ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ พอดีไหมเหมือนไอ้เท่าไอ้ตัวเก่าไหม
ตัวเก่าไม่อ๋อตัวเก่าเสมออันนี้มันพ้นนิดนึง
ไม่เปล่า อ๋อเออ
ตัวแค่หกสิบบ่นี่
แท็กหกสิบ
ถ้าแปดสิบมันจะออกกว่านี้
อืม หกสิบแล้วพอดี อ่าโอเคครับ ก็การขึ้นเทรลเลอร์ของทีมงานสธนกรก็ เรียบร้อยโดยดีครับนะได้เทรลเลอร์เจ้าร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ ตัวนี้นี่เพลาเดียวครับเพลาเดียว ครับเคลื่อนหนึ่งเพลานะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ออกงานแล้วอ่ะยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ที่ช่อง YouTube กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเรานะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับนะ เดี๋ยวทีมงานได้ออกเดินทางไปนะครับ อืม จะได้ออกเดินทางไปต่อนะครับนะเส้นทางอีกยาวไกลนะครับ ขอให้ทีมงานสธนกร รุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชคช่วงนะครับ ไป ไปไป
มาแต่เช้ามาแต่เช้า
เออไปไป ไป อ่ะจะได้ดูทีมงานครับ ออกไปแล้วครับนะวันแรกก็ได้งานเลยครับนะหมานหมานครับหมานหมาน มาวันแรกก็ได้งานเลยถือว่าโอเคครับ ฝากทีมงานสธนกรด้วยครับจะไปทางไหนตอนนี้วันนี้
ไปห้วยราชครับ
ห้วยราชครับวันแรกก็ออกงานเลยครับนะ เออ เอาเสียกริดเสียกริด ฮีโน่สิงห์ไฮเทค <laughs> ไปแล้วครับ ออกงานแล้วครับ โอ้ เดก้า แตรนี่จี๊ดจ๊าดเลยครับนะ <laughs> เอาเสียแซมเสียแซม ฮีโน่เครื่องสองร้อยสองร้อยสองร้อยสิบนะครับ เอา ก็ พร้อมออกเดินทางครับ บ้านเสียนงครับนะ ไปออกเดินทางไปแล้ว เอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กันที่ช่อง YouTube กันด้วยนะครับนะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็น ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับทีมงานนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานนะครับนะ ไปดูหน้างาน อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผม